วัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเองต้นกล้ากับช่องลูกิ MT Player X นะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม Roblox กับใน map ชื่อว่า YouTuber Simulator นะครับ ก็เกมนี้เป็นแนว Simulator ใน Roblox เกมหนึ่งนะครับ ก็ผมจะลงเกม Roblox บ้างเพื่อไม่ให้เบื่อนะฮะ กับเกมอื่น ก็แบบนี้เริ่มต้นทำไงก่อนเอ่ย มีผู้ติดตาม subscribe อยู่0ยอดวิวอยู่0โอเค มีโทรศัพท์ให้เรากด E โอ้3 2 2อย่างวะ แล้วก็กด auto click ได้นี่หว่า แล้วเอากดนี้เพื่ออะไรอะ อย่างวะ กดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆ เกมนี้ auto click ได้เนี่ยดูทรง กดข้อความ กดข้อความไปเรื่อยๆ โอ้ยูทูบเบอร์สาย vlog แน่ๆเดินถ่ายรูปตามสถานที่ต่างๆ แม่คนละแนวกับที่เราทำแล้วเนี่ยเล่นเกม กดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเต็มครับ250นะ มีอะไรบ้างเอ่ยระหว่างที่เรากด โอ้ความจำเต็ม ไปตัดต่อวิดีโอเหรอ <laughs> นี่คือสตูดิโอมันโล่งยังวะ โอเค นี่คือชมคอมจอแก้วในตำนาน สมัยรุ่นบุกเบิก กด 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 กดคลิกไปเรื่อยๆ คลิกๆ ไม่ต้องสนใจนี่ก็ได้มั้ง เราได้แค่น่าจะได้แค่ อัปเกรด น่าจะได้แค่โบนัสมั้ง ถ้าเกิดกด ไม่ต้องกดก็ได้ เราก็แค่ auto click ไปเรื่อยๆ กด ยิ่งกดเร็วยิ่งไอ้นี่วะ เกี่ยวไหม ไม่แน่ใจว่ามันยิ่งกดเร็วยิ่งไวหรือเปล่า ไม่แน่ใจ กดสักหน่อย ก็รู้สึกอันนี้น่าจะ complete ไวด้วย ไม่สิ แค่โบนัส เฮ้ย มันยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้ หมดแค่นี้250วิว251วิว โอ้ และนี่รวมกันน่าจะมากกว่า คลิปช่องของผมอีกแล้วเนี่ย นี่ผมขอสมมติตั้งชื่อละครว่าลูกิโตะคุงแล้วกันนะ ตัวละครนี้ ลูกิโตะคุงมียอด sub อยู่1ก็มียอดวิว250เยอะจากห้องเยอะกว่า ช่องคนทับอีกอะเยอะกว่าผมอีกอะ อิจฉา ไม่เป็นไรครับ ไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ดังเอง ไงต่อกดไปเรื่อยๆ นี่มันมี item ด้วยวะเข้าไปสำรวจแป๊บ โอ้ยมี store มี อะไรวะเนี่ย เอ้ยแคปซูลเหรอนี่ก็ยานอวกาศ โอ้ เฟี้ยว แล้วตู้คีบขนมนี่คืออันนี้เอาไว้ตกแต่ง มีที่นอน มีเก้าอี้สีทองด้วยเฟี้ยวจัง นี่คือ cyberpunk เหรอเก้าอี้ในอนาคต โอ้ยมี green screen ด้วยเหรอโอ้ โอเคค่อยไปซื้อไม่มีตังค์ซื้อฮะ ไม่มีตังค์ซื้อนี่อะไร SD card เพิ่มเหรอ เผื่อใครไว้เพียงงี้ อ๋อไม่นี่นะ อ๋อพวก SD card น่าจะเปลี่ยนไปตาม กล้องน่าจะใช่อุ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เคโคตรเยอะเลย มีเลือกสรรเยอะแยะเลย โอ้โหจอ สาบานว่านี่คือคอมมึงดูกันยังไงล่ะนี่ เราจะมาหาคอมที่ลักษณะคล้ายๆกันกับเจ้าของนะฮะ เจ้าของ ตัวผมเอง โอ้ยอย่าเพิ่ง นี่ตัวโรคุโตะคุงเองใช้เป็นแบบนี้ นี่รุ่นนี้เลยใช่เลยเอ๊ะไม่ใช่นี่รุ่นนี้ รูปทรงอย่างนี้ใช่เลยอันนี้กี่บาท เฮ้ย180โอ้โหถูกเกินทำไมมีอีกไหม500รอก่อนรอก่อน ไปตัดคลิปก่อน ขยันตัดคลิปจะได้มีคลิปลงเยอะๆยอดวิวยอดซับจะได้ตามมา มีกล้องกี่ราคาบ้าง อันนี้ราคา อะไร อันนี้100 200 600เหรอ 4,000 ก้าวกระโดดเลยเนี่ยโอ้2,000 2,000ไหวไหมเอ่ยน่าจะเริ่มต้นที่600ก่อนนะ เราค่อยๆเริ่มต้นไปทีละนิด ไม่ต้องเร่งรีบครับเรายังเป็นช่องเด็กน้อยอยู่ดังนั้นเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะมีอะไรก็ใช้ไปก่อน นะมีสาระด้วยเยลลู เฟี้ยวจัด เดี๋ยวรอชุดนี้ก่อนเราไปตัดคลิปแล้วก็ตัดไปอีกทีก็ซื้อ อีกอะไรละกัน โอเคตอนนี้ก็ทำการตัดคลิปแล้วก็ อัดคลิปแล้วตัดคลิปจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็มีเงินอยู่750 บาทแล้วก็มียอดซับอยู่11คนนะแล้วก็ยอดวิว753วิวนะฮะก็ไปซื้อเลยดีกว่า กล้องไหนเอ่ย กล้องนี้ป่าวะ ไอ้นี่มัน 2,000 ไม่เอากล้องนี้ก่อน600ค่อยๆเริ่มต้นมา คอมแรง อันนี้คอม30 บาท อันนี้คอมมันราคาอะไรเอ่ยอันนี้500คอมแดงนี่1,600เอ้ยเดี๋ยวเก็บตังค์ซื้ออันนี้ด้วย1,600นะทุกคน โอ้อันนี้เพิ่มทีละเท่าไหร่เอ่ย โอ้เท่าไหร่วะมองไม่ทันอุ้ยแป๊บเดียวเอง อย่างวะ มันขึ้นอยู่กับไอ้นี่เหรอ SD card นี่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกล้องสินะอาจจะขึ้นอยู่กับ คอมก็เป็นได้นะมีความเป็นไปได้สูงมาก ก็รอเก็บตังค์ไปซื้อคอม อีกสักเครื่องแล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้ตังค์ มาทั้งหมด 1,660 บาทแล้วก็มียอด sub ทั้งหมด 25 sub แล้ว โห เยอะกว่าช่องผมตัวเยอะกว่าช่องจริงตัวเองจริงๆอีกนะเนี่ยแต่ช่องตัวเองจริงๆในปัจจุบันตอนนี้มีแค่ 12 subscribe เองยอดวิวรวมน่าจะ 200 กว่าๆโอ้โห ดูนี่อะไร 2,200 โอ้โห น่าอิจฉา ซื้อตัวคอมสเปคสูงๆ นี่อะไร อันนี้น่าจะ 1,600 เฮ้ย ขาด 9 บาท ขาดทำไมวะเนี่ย โอ้โห โอเค ตอนนี้ก็ ได้ไปหาตังค์เพิ่มมา โอ้โหขาดแค่ 9 บาท ขาดทำไมวะเนี่ย เสียเวลาจริงๆ ก็เพิ่มมาอีก1 subscribe นะก็เป็น แล้วก็ 2,300 วิวแล้วตอนนี้ โอเคเอาซื้อคอมใหม่ครับ 1,669 บาท ซื้อ ไปใช้เรียบร้อย แล้วนี่มันขึ้นอยู่กับอะไรอ่ะ อ๋อ อัปเกรดเหรอ หรือว่ามันตันแค่นี้เอ่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ มันขึ้นอยู่กับอะไรไม่แน่ใจซะแล้วสิ จำได้ว่ามันมี custom ด้วย งั้นก็ลาก่อน ไหนลบยังไงวะ ไม่ใช่นี้ ออกไงอ่ะ งั้นก็วางไปก่อนแล้วกัน รีมูฟ อันนี้ออก อ๋อ มันมีจ้างคนไหม อยากจ้างคนมากเลย หมุนในหน้าในหลัง นั่งทำงานไปก่อน โอเค เอายังไม่ได้ถ่ายคลิปเลย วางไปเรียบร้อยแล้ว ได้ตั้งคอมเรียบร้อย โป๊ะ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 ลองอัดคลิป เราไปตัดต่อ ดูซิว่ามันไวไหม เครื่องใหม่เนี่ยต้องแรงอยู่ละ โอ้ อุ้ย ทีเดียวหมดเลยเออ มันขึ้นอยู่กับอะไรเอ่ย SD มันไปเปลี่ยนตรงไหนวะ อัปเกรด อ๋อ อัปเกรดอย่างนี้นี่ว่า ใส่ตัวเลขได้เลย โอ้ โอ้ นั่งโง่ตั้งนาน เอา อ๋อ ตังค์มีเท่านี้ก็ได้แค่นี้ โอเค อ๋อ โง่ตั้งนานอะดู โอ้ เต็ม โอ้ เต็มไวเหลือเกิน ได้เวลานั่งตัดต่อแล้ว ตัดต่อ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 ตัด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  โอ้ ไวจริงๆ โห ปั๊มโคตรไวเลย โอ้โห ด้วยความรวดเร็ว ด้วยความรวดเร็ว กด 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 เข้าไป เข้าไป กด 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 โอ้ แป๊บเดียวหมด โอ้โห แป๊บเดียวเอง ออกมาถ่าย โป๊ะ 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 เต็ม ไปตัดต่อ อาจจะใช้อุปกรณ์ตัวช่วยนะ เพื่อความรวดเร็ว เอาตัดต่อไอ้ถ่ายต่อผิด ใช้ auto click หน่อย ตัวช่วย อาจจะ ไม่ถูกต้องนะอาจจะเอาเปรียบแล้วคนอื่นแต่ก็มันก็มีโปรแกรมไม่ใช้เราก็ต้องใช้ซะหน่อยนะ โอ้อัดคลิปรัวๆอัดคลิปรัวๆโอ้โอเคเต็มด้วยความรวดเร็ว เอามานั่งตัดคลิปต่อ โอ้ รู้สึกว่าเราต้องเอาตังไปลงทุนกับการที่ กับการ เพิ่ม SD เพิ่มหน่วยความจำเพิ่มนะฮะ เอาเป็นเท่าไหร่ดี 5,000 โอ้2มันตันอยู่ที่ 3,000 นะฮะตอนนี้เรามีตังค์แค่นี้ก็เอาแค่นี้ไปก่อน โอเคเรียบร้อย ไหนลองถ่ายคลิปดูดิ เฮ้ยเต็มยากเอาเรื่องนะเนี่ยเต็มยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ดูความรวดเร็วดูความรวดเร็วดูความรวดเร็ว ไว้ใช้ได้เดี๋ยวเราไปหา ดูเล็งเป้าหมาย target ต่อไปดีกว่า ว่าเราจะซื้ออะไรดีรอให้ดังก่อนค่อยใช้ ตอนนี้ก็อัปเดตสักหน่อยดีกว่ายังไม่ได้พูดเลยตอนนี้มีทั้งหมด sub ทั้งหมด54คนแล้วก็ยอดวิว 5,300 วิวนะฮะ โอ้แต่ละอันน่าจะใช้ได้แล้วเนี่ย โอ้โหนิวเคลียร์4 ล้านโอ้แพงบักคัก โอ้1 ล้านแพง โอ้800,000แพงอยู่ดี โอ้สีทองเท่าไหร่ เฮ้ยสีแพเอยสีทองจับต้องได้ นะ20,000เท่าไหร่นะ20,000 28,000ตี28,000แล้วกัน ใช้ได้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  โอเคตอนนี้เราก็มีตังพอมีตังอยู่10,051 บาทแล้วก็อัปเดตยอด Subscribe หน่อย154 Subscribe นะฮะโอ้โหลูกิโตะคุงนี่ เยอะกว่าช่องหลักช่องจริงอย่างเงี้ยเนี่ยยอด sub เนี่ยยอดวิวก็น่าจะเยอะกว่าหลายโขเลยหลายสิบหลายร้อยเท่าเลยนะ นี่ตอนนี้ก็ยอดวิว 15,000นะโอเคตอนนี้ตังพอแล้วก็มาซื้อไอ้นี่ดีกว่า มา อุ้ยเพลงมันติดลิขสิทธิ์วะเนี่ยไอ้เหี้ยลืม ชิบหายลืมนี่ปิดเสียง <laughs> โอเคปิดเสียงเพลงเรียบร้อย โอ้โหถ่ายตั้งนานติดเสียวติดลิขสิทธิ์เหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหลืมไม่ได้ไงเนี่ยปิดเสียงเพลงเนี่ยโอ้โห แม่ลืม โอ้โหหวังว่าคลิปนี้ไม่น่าจะเหลืองนะ สำหรับมือใหม่ถ้าเกิดติดเหลืองเยอะๆก็ไม่ไหวเหมือนกัน อันนี้เพิ่มไหมนี่ก็เพิ่มทีละโอเคตอนนี้ก็ได้เก็บตังค์มาที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้น่าจะพอแล้วนะ 47,000 มียอด sub ทั้งหมด672ยอดวิวทั้งหมด 66,000 โอ้โหเยอะกว่าช่องปัจจุบันหลายร้อยเท่าแล้วเนี่ย ว่าเป็นพันเท่าได้แล้วไปซื้อ คอมใหม่กันดีกว่าคอมขอแรงๆขอแรงๆ อันไหนวะที่เราจะซื้อนี่ปะ นี่ซื้อไปแล้ว โอ้นี่ 4,000 โอ้กระจอก 5,000 กระจอก เอ๊ะสีทองป่ะ โอ้อันนี้อะไรเอ่ยเผื่อได้ซื้อ 90,000 นะงั้นเอานี้ไปก่อนจอทอง นี่เลี่ยมทอง ไปเลี่ยมทองไปจัดอ้อเอาโต๊ะไปวางดีกว่า กลับบ้านด้วยความรวดเร็วฟึ่ง นี่เรามีของใหม่ โอ้โหเกะกะว่ะอันเนี้ยโอ้ ไหนออกวะ รีมูฟ เฮ้ยสีทองอย่างนี้ โหโต๊ะสีทองขาดเก้าอี้ได้ไงเนี่ย ต้องเอาเก้าอี้ทองด้วย สวัสดีครับขอเก้าอี้สีทองหน่อยครับ โอ้ เก้าอี้ทอง1,000ถูกจังเลย ซื้อเรียบร้อย เอาอะไรไปเล่นดี โอ้1 ล้าน <laughs> จะไปตกแต่งสตูดิโอเล่นซะหน่อยโอ้โหราคาหูฉีกมากเลย โอ้5 ล้านโอ้โหราคาหูฉีกเหลือเกินอันนี้น่าจะธรรมดาโอ้โหไม่ธรรมดาราคา5.6 ล้าน ที่ตู้ไม่น่าจะแพงหรอก โอ้ 1,000 โอเคเข้าใจ ขอคุยกันได้ อ่ะ2 ตู้ต้นไม้โอ้7,500ชิวๆ10,000ไม่พอโอเค 7,500 ก่อน แล้วก็เอาชั้นนี้ระวังชั้นนี้เท่าไหร่เอ่ย โอ้โหชั้นนิดเดียว 20,000 โอเคราขาดมาตกแต่งบ้านก่อน ตอนนี้เราได้ เอาคร่าวๆไปก่อนนะให้มันดูดีหน่อย เราอยากได้มุมห้อง รีมูฟโต๊ะคอมก่อน เอาโต๊ะคอมมาวางไว้มุมนี้ เฮ้ยมันติดเอาออก จอมันยาวเกิน แล้วก็มีตู้ขนาบข้าง หมุนหมุนหมุนด้านนี้ เก้าอี้ทองวางโมเชโอ้โหโคตรจะเข้า นี่เสริมต้นไม้ฮวงจุ้ย รักธรรมชาติ เอาซื้อมา2ต้นงั้นก็ เอาไว้มุมห้องนี้ก่อนแล้วกันฝาก ไปถ่ายคลิปก่อน ดูซิว่าคอมตัวใหม่มันจะแรงไหม โอ้โหเต็มเพื่อความรวดเร็ว กลับมาแล้ว โอ้คอม ทองเหลืองทองอลามเหลือเกิน เรามาลองตัดคลิปกันดีกว่า โอ้โหไวเกินไวเกิน โอ้โหโคตรไวเลยเนี่ย เราต้องเพิ่มไอ้นี่ซะหน่อยละ ความจำเพิ่ม ตันแค่ไหนก็เอาแค่นั้น 18,000 เบาๆวันนี้เอาสัก คลิปนี้เอาสัก 1,000 ซับพอสร้างรายได้ พอสร้างเปิดสร้างรายได้ได้ไปก่อนแล้วกันเอาพอสร้างรายได้ได้ก็พอในจาก YouTube เนี่ย โอ้โหไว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 มากไวมากไวมาก ไปตัดคลิปเลยครับไปตัดคลิปเลยครับ โอ้โหเร็ว โอ้รู้สึกว่า 1,000 ไปด้วยความรวดเร็วเนี่ยแค่2ชุดเอง งั้นต้องเพิ่มจำนวนซะหน่อยละ โอเคอาจจะเป็นชุดสุดท้ายสำหรับคลิปนี้แล้วจะถึง 1,000 แล้ว อีกแค่นิดเดียวทุกคน โอเคเป็น 39,000 นะการสำหรับการอัปเดตครั้งนี้ 10,000 ไป เอ้ายังไม่ได้อัดคลิปเลยลืม อัดคลิปรัวๆครับโอ้โห แม่กล้องเราก็เริ่มไม่ไหวแล้วเนี่ยหรือเปล่า เอ้ยก็ยังได้อยู่ยังไวอยู่แต่มันยังไม่พออ่ะ มันยังไวไม่พอ มันต้องแบบฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับไง ตอนนี้เราเริ่มอาจจะสามารถสร้างรายได้ได้แล้ว โอเค นั่งตัดต่องานด้วยความรวดเร็วโอ้ 1,000 แล้ว โอ้ 1,000 โอ้โห